ขึ้นอยู่กับว่าจะอักเสบตรงไหนมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอว่า พี่สำเริงเนี่ยมีการอักเสบที่ต่อมน้ำเหลืองแล้ว ถ้าเกิดการอักเสบมากจนร่างกายควบคุมไม่อยู่ เพราะเม็ดเลือดขาวจะต้องเป็นตัวควบคุมถูกไหมฮะ แต่เม็ดเลือดขาวเขาทำงานผิดปกติ เพราะฉะนั้นโอกาสที่พี่สำเริงหรือคนที่เป็น เอส แอล อี จะเป็นมะเร็งจะเกิดง่ายมากนะครับ อ่ะต่อครับ
แต่ตอนสุดท้ายตอนหลังก็เริ่มมันหนักเข้าก็คือนิ้วล็อก
นิ้วล็อกด้วย
ชาทั้งตัว
ชาทั้งตัว
มาก็เป็นตะคริวทีแรกก็เป็นข้างเดียวก่อนเอาไปมาเป็นสองข้าง
อืม
ตอนมามาก็ชาไปชาไปอย่างเงี้ยก็บอกบางทีก็เจ็บตรงหน้าอกอ่ะ
ครับ
ก็บอกแฟนว่าฉันไม่ไหวแล้วนะถ้าฉันเป็นอะไรไม่ต้องมาเอาฉันคืนมานะฉันไม่อยากกลับมาทรมานอีก
ตอนนั้นผมพอพี่สำเริงมีอาการแบบนี้ แล้วการรักษาครับ เราก็
ก็
มีการรักษาที่ดีพอไหมครับ ไปหาหมอตลอดกินยาตลอดไหมครับ
ก็ หาหมอตามหมอนัดเจาะเลือดทุกเดือนค่ะเจาะดูผลเลือดทุกเดือนหาหมอหมอก็จ่ายยายาว่ากดภูมิยาแก้ปวดสเตียรอยด์ถ้าหนักๆก็คืออย่างความดันถ้าหนักเขาก็จะเอายาไปถึงเขาจะน็อกยาเลยเขาบอกคุณไม่กลัวเลยนะเอามาพึกมาพาดเพราะคุณเป็นอาการหนักขนาดนี้
อืม อืม
เขาเป็นหมอใหญ่ที่รามา
อ่าก็คือรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
เขาดูแล ไม่เข้ามาเปิดคลินิกค่ะข้างนอกค่ะเขาเป็นหมอใหญ่ที่นั่นค่ะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณเอาไม่อยู่คุณรู้ว่าคุณเอามาพึกคือถ้าแตกไม่ตายก็คือนอนติดเตียงนะเขาก็จะน็อกยาให้เรานอนนิ่งๆ
อืม ก็คือคำว่าน็อกยาหมายถึงว่าให้เรากินแล้วเราสลึมสลือแล้วนอนนิ่งๆไม่ต้องขยับ
ใช่ จนกว่าเขาจะวัดความดันว่าเราดีขึ้นหรือยัง
อ่า
ถึงจะให้เราลุกขึ้นมา
อันนี้ผมเบรกนิดนึงนะฮะ ทุกคนฟังแล้วต้องต้องตามให้ทันนะฮะ สิ่งที่คุณหมอทำมีเหตุผลมาก เพราะการที่ความดันสูงขึ้นมากๆ จากอาการเจ็บป่วย จากจุดเริ่มต้นเป็น เอส แอล อี ก่อนนะฮะ เพราะทุกอย่างมันเกิดการอักเสบหมด แม้กระทั่งหลอดเลือด หลอดเลือดมันอักเสบปุ๊บมันจะหดตัวมาก บวกกับพี่สำเริงเนี่ยเขาทนทรมาน เวลาคนที่มีอาการพอทรมานเนี่ยก็จะเครียดไหมครับ ยิ่งเครียดหลอดเลือดยิ่งหดตัวครับ เพราะฉะนั้นความดันหัวใจยิ่งต้องยิ่งปั๊มสูบฉีดเลือดแรงขึ้น ความดันก็ยิ่งสูง พอความดันสูงมากๆแบบนี้ เส้นเลือดจะแตกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอรู้เลยว่าถ้าปล่อยให้เป็นความดันสูงแบบนี้ แล้วพี่เขายังเจ็บปวดทรมานอย่างนี้นะครับ ก็ให้ยาน็อกไปเลย ให้นอนอย่างเดียว เพื่อจะทำให้ความดันของเราในร่างกายเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆ ก็คือพูดง่ายคือฉีดยาอัดยาลงไปนั่นเอง แล้วยังไงต่อครับ
ก็ตอนหลังก็มันก็เหมือนมันมันก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะเหมือนกับกินยาก็ดีขึ้นพอยาหมดฤทธิ์ก็ไม่ดีตอนหลังก็ต้องกินยานอนหลับทุกคืน
อืม
จากกินครึ่งเม็ดก็ต้องมากินเม็ดครึ่งก็ต้องมากินเม็ดหนึ่งก็ถ้ากินสี่ทุ่มนอนก็จะไปตื่นแล้วตอนตีหนึ่งพอตีหนึ่งก็คือไม่นอนอีกเลยก็
ไม่นอนอีก ที่ไม่นอนอีกเพราะอะไรครับ เพราะมัน
มันไม่หลับค่ะ
มันไม่หลับ
ไม่หลับก็คือเที่ยวฉี่ทั้งคืนก็มาจากไหนฉี่เราไม่ได้กินน้ำเนี่ยคือฉี่ทั้งคืนเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวฉี่จนสว่างเป็นโรคที่ตอนหลังเริ่มทรมานมากก็คิดว่าเอ๊ะมันนึกว่าทำไมพุ่มพวงถึงปล่อยยาคนอย่างเงี้ยความทรมานมันเกิดขึ้นทุกอย่างแล้ว
ครับ
ก็คิดว่ามันคงไม่อยากอยู่แล้วบางทีก็เบื่อคือมันเบื่อมากแล้วตอนนั้นตอนหลังก็เลยมาเจออันดาเนี่ยเขาบอกว่าแม่เขาเป็นมะเร็ง
ครับ ครับ
เป็นมะเร็งตัดลำไส้แล้วนะเขาบอกพี่ลองดูสิก็เลยเอามาลองดู เอ๊ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
หมายถึงว่าเรามากินสินค้า ดับเบิลยู พี
ค่ะสินค้า
อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเร็วไปนิดนึงครับอยากอยากจะถามอาการต่อนิดนึงฮะคือตอนนั้นทนแบบรักษามานี้มาสิบปีเลยครับ
ดับเบิลยู พี เนี่ย สิบหรือสิบกว่าปีนะไม่มันก็จะค่อยเหมือนเพิ่มยาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ดีขึ้นเลยเหรอฮะ เพิ่มยาขึ้นเรื่อยอัดยาขึ้นไปเรื่อยอัดยาขึ้นไปเรื่อยเพื่อที่จะประทังประคับประคองอาการ
ค่ะ ยาเรื่อยๆค่ะสุดท้ายก็คือบางทีปวดไปหมดตามหัวตามคอหมอก็จะใช้ฝังเข็ม
อืมมีฝังเข็มมาอีก
ฝังเข็มรอบบางทียี่สิบกว่าเข็มทั้งหัวในรอบหมดอ่ะ
ครับ
ก็รอบแล้วก็ทำกายภาพทำอะไรก็ทำทุกอย่างที่หมอบอกว่าเราไม่ไหวก็เหมือนว่าเราไม่ไหวเราปวดหมดทำกายภาพมั่งฝังเข็มมั่งฝังเข็มนี่บ่อยมากค่ะคือปวดก็คือไปฝังสามวันติดกัน
ครับ ทั้งทั้งหมดนี้คุณแม่รักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีใช่ไหมฮะ
เป็นหมอใหญ่ค่ะ
หมอใหญ่ที่รามา
เขามาเปิดค่ะเขามาเปิดคลินิก
คลินิกอืม
ค่ะทุกคนเขาแต่เขาก็เขาก็ว่าเขาเก่งคนเยอะมากเวลาไปต้องเข้าคิวเยอะ
ครับ
ค่ะแต่ตอนหลังนี่ก็มันก็รักษามาเรื่องก็ไม่ดีขึ้นหรอก
ครับพอรักษามาสิบกว่าปีอย่างนี้ไม่ดีขึ้นแต่ยาเนี่ยเต็มมือเลย
เต็มค่ะ
แล้วพอมาเจอ ดับเบิลยู พี เป็นไงครับ
ก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นตอนหลังก็กินหนักอ่ะคือแบบพอรู้ว่ามันดีขึ้นเราก็เลยว่าเออกินแล้วรู้สึกตอนนอนกินไอ บี เอส วี เอส อ่ะ
กินบี เอส ก่อน
วี เอส กินทุกชุดคือกินครบเซตเลยค่ะตอนหลัง
อ่ากินบีเอส กี่เม็ดครับตอนนั้นฮะคุณแม่
คือเช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
ค่ะเพราะว่าจริงๆเขาบอกกินเท่าไหร่ไม่มีปัญหาเพราะว่าขอให้เรามีปัญญากิน
อ่ามีกำลังกินอ่า
มีกำลังกิน
พอ บี เอส เช้าสองเย็นสองอีกตัวอีกตัวหนึ่งกินตัวไหนฮะ
ก็คือ บี เอส ค่ะมีวี
กิน
เอส บีเอส
อ่าวี เอส กินยังไงฮะ
วี เอส นี่ก็ตอนนั้นบางทีเช้ากลางวันเย็นสองสองสองเลยค่ะ
โอ้กินเช้ากลางวันเย็นสองสองสองเลย
ค่ะบางทีเผลอก็ก่อนนอนนึกได้ก็กินคือว่าที่ว่าทุกวันนี้มันไม่ตายก็ก็อยู่กันว่าไปแค่ข้างหนึ่งอ่ะยาอยู่ยาดีก็คือรอดยาไม่ดีก็คือก็เคยตอนนั้นกินยาหมอมากๆไปเคยไปผ่าตัดกระเพาะเพราะว่ามันจะเลือดออกทางกระเพาะ
ครับ อ๋อ
ก็ไปผ่าตัดที่กระเพาะอยู่ครั้งหนึ่งโรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
ผ่าตัดกระเพาะไปแล้วละครั้งหนึ่งเพราะว่ากินยาแก้อักเสบแก้ปวดเยอะเกินไปเลือดเลือดออกในกระเพาะ
มันเป็นเลือดไหลมันมัน เลือดมันออกเนี่ยกับมันเป็นแผลในกระเพาะค่ะ
ครับ อ๋อแล้ว แอล เอส ครับคุณแม่กินยังไงครับ
แอล เอส แอล เอส ก็คือบางทีสามซองอ่ะ
สามซอง
เช้ากลางวันเพ้อเพ้อสี่ก่อนนอนอีก
อืมก็คือเฉลี่ยอย่างน้อยๆสามซองเพราะฉะนั้นผมทวนนะฮะ
ค่ะ
บี เอส คุณแม่กินเช้าสองเย็นสอง
ค่ะ
วี เอส นะครับเช้าสองกลางวันสองเย็นสองแอล
ค่ะ
เอส เนี่ยเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งซอง
ค่ะ
แล้วก็มีตัวไหนอีกฮะ เอ็ม ไฟว์
เอ็ม ไฟว์ นี่ก็คือเช้าบางทีกลางวันคือกลางวันไม่ค่อยทานอาหารอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือตัวนี้แทนแล้วก็เย็นบางทีก่อนนอนก็สองตัวจะรวมกันค่ะไม่ที่สามตัวนะคะสีชมพูด้วยค่ะ
อ๋อมีสีชมพูกินตัว บี โฟร์ ยู อีกตัวหนึ่งก็คือห้าตัวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะคือทุกอย่างกินหมดไอ้อันนี้ก็กินทุกวันออร่าออร่าของ
ออโรราอีกตัวหนึ่งเป็นหก
ค่ะ คือทุกอย่างกินหมด
คือเวลาที่คุณแม่กินผมอยากรู้มากเลยฮะห้าวันแรกที่กินแบบนี้หนึ่งวันที่หนึ่งสองสามสี่เรารู้สึกไงบ้างครับ
คือ รู้สึกว่ามันเบาตัวขึ้นแล้วก็นอนคือปกตินอนไม่ได้คือเราจะหลับลึกเดี๋ยวนี้ปกติถ้าตื่นถ้านอนไม่ได้ก็จะลุกมาใส่บาตรตอนนี้คือมาใส่ไม่ทันเพราะว่าตื่นสาย
ตื่นสายเลย
ค่ะเพราะมันไม่ตื่นเนี่ย
ครับก็ไม่ตื่นเพราะนอนยาวได้เลย
นอนหลับลึกหลับไม่ฝันด้วยหลับดีมากค่ะก็เลยแต่ตอนนี้ก็เหมือนพอดีขึ้นก็จะผ่อนมั่ง
ครับ ครับ
ก็ผ่อน บี เอส บี เอส อาจจะเช้าเม็ดเย็นเม็ดแต่บางที
เช้าเม็ดเย็นเม็ดอ่า
ส่วนมากก็ยังสองตอนเย็นค่ะ
ทีนี้เข้าสู่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วอาการทรมานจาก เอส แอล อี ที่เมื่อก่อนแม่บอกโอ้โหปวดตามตัวปวดไปหมดเลยปวดข้อปวดกระดูกปวดทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่มีแรงแม้กระทั่งอยากจะเดินยังเดินไม่ได้แบบนี้ถึงขนาดล่ำลาสามีแล้วว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปอย่าเอาฉันกลับมา
ใช่ค่ะ
อาการพวกนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้สินค้าครับ
ก็ดีขึ้นตอนหลังก็ไปหาหมอไปตรวจเลือดค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเอ๊ะมันหายเลือดดีขึ้นแล้วเขาบอกเขาเก่งนะเขาเอาอยู่โอ้
ใครเก่งครับ
หมอค่ะ
แม่แม่ได้บอกไหมว่าแม่กินสินค้าผมครับ
ไม่ได้บอกเขาจะบอกหมอ
แม่ต้องบอกนะครั้งหน้านะครับ
เพราะว่า
ต้องบอกให้เขารู้ครับเนี่ยเภสัชกร X อาจารย์หมอรู้จักหรือเปล่า
เพราะว่าความจริง
เปิดเพจ Facebook ผมให้ดูเลยนี่ครับ
เขาแบบว่าหมอส่วนมากจะห้ามพวกนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ส่วนมากจะห้ามเขาบอกคุณห้ามคือจะไม่พูดเลยเพราะเรากินตัวนี้เขาบอกว่าเขาเอาอยู่ไม่ต้องจ่ายทุกอย่างทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินยาทุกชนิดยาความดันทุกอย่าง
ครับ หยุดหมดแล้ว
หยุดหมดไม่มียาหลวงเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเอาใหม่หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ทันเพราะคุณแม่ไปเร็วนิดนึงคือพูดง่ายคือวันที่คุณแม่ไปตรวจคือคนที่เป็น เอส แอล อี ครับต้องไปหาหมอทุกเดือน
ค่ะตรวจ
แล้วไปตรวจเลือดดูว่าค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวค่าการอักเสบในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรสรุปพบพบว่าค่าที่บ่งบอกบ่งชี้ว่าการเกิด เอส แอล อี ของเราเนี่ยมันหายไปแล้ว
หายไปคุณหมอว่าที่คุณเป็นโรค แอล อี คือภูมิคุ้มกันเราตกต่ำเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดมากินกัน
ถูกต้อง ครับ
เขาบอกโรคนี้ส่วนมากมันไม่กินคนอื่นมันมากินตัวเราเองนะคุณต้องรู้นะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณเอาไม่อยู่ก็คือไอเนี้ยมะอย่างเดียวนะ
คือหายแล้วระยะเวลาที่กินสินค้าแล้วไปตรวจแล้วปรากฏพบว่า เอส แอล อี มันหายเนี่ยจากผลเลือดเราเนี่ยกี่เดือนครับคุณแม่
ค่ะ รู้สึกว่าไปตรวจมาตอนนี่ก็กินมาเกือบปีแล้วนะคะ
อ่าเกือบปี
แล้วประมาณสามสี่สี่เดือนหรือห้าเดือนนะตรวจมา
ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่ผลลัพธ์นะครับพบว่า
แต่
เอส แอล อี ในร่างกายเราหาย
หายค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะตบมือให้กับคุณแม่สำเริงหน่อยฮะนะครับแล้วที่สำคัญฮะและที่สำคัญอาการครับสิ่งที่คุณแม่ผ่านเจอมาสิบปีเนี่ยอาการนั้นหายไปหมดเลยไหมครับ
หายหมด
หายหมดทุกวันนี้กินยาอะไรบ้างฮะที่เคยกินมาเป็นกำๆครับ
ชา ตอนนี้ไม่กินสักอย่าง
ยาความดันก็ไม่กินแล้ว
ไม่ได้กิน
ยากดภูมิ
ค่ะ
ยาสเตียรอยด์
ไม่ไม่
ยาแก้ปวดแก้อักเสบ
ไม่มี
โอ้โห สุดยอดมาก ผมสรุปเลยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นปาฏิหาริย์นะครับ กับคุณแม่สำเริงนะครับ สี่เดือนครับ คุณพี่ฮะ พี่ๆเพื่อนๆครับ สี่เดือนปาฏิหาริย์สุดยอดไหมครับ สุดยอดมาก และพอปาฏิหาริย์เกิดเกิดกับคุณแม่สำเริงแล้ว คุณแม่ทำยังไงต่อครับ
ก็ส่วนมากถ้าญาติคนไหนเป็น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน แล้วก็วันหนึ่งไปเจอที่วัดแม่เขาเดินไปเขาบอกติดเตียงเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกเขาต้องไปรักษาจากสุพรรณไปขอนแก่นทุกเดือน เดือนหนึ่งก็เกือบหลายตังค์ก็เลยลองไปเขากินดูเขาบอกถ้าแม่เขาหายนะ
ครับ
ยาตัวนี้จะดังมากเลยเขาว่าอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏว่าแม่เขากินได้สองเซตค่ะสองเซตเซตละแปดพันแปดพันกว่าเนี่ย
ครับ ครับ
กินได้สองเซตแม่ก็เดินได้ ก็เลยไม่ก็ไม่ไปเจอเขาพอไปเจอวันนั้นเขาเดินแบบคนไม่เป็นอะไรอ่ะ
อืม
เขาเดินขึ้นยอดเขาไปไหว้ครูได้
ครับ
เขาบอกอ่ะเขาบอกเวลาใครมางานก็มาถามว่าซื้อตรงไหนคุณแม่ทำไมถึงหาย
ครับ
เขาเขามาถ่ายกล่องไป แต่เขาไม่เห็นเราเนี่ยไปถ่ายกล่องยาไป แต่เขาบอกเขาหาซื้อกันไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าทุกวันนี้เขาแข็งแรงมากค่ะ เหมือนคนไม่เป็นอะไรเลย
ครับ โห สุดยอดมากนะฮะ แล้วคุณที่คุณแม่เล่าให้ผมฟังว่ามีญาติเป็นเบาหวานด้วยถึงขนาดแผลเน่าแล้วคุณแม่แนะนำเขามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ แผลเน่า
เคสนี้
ทีแรกเขาก็ไม่กินหรอกเพราะว่าก็แนะนำเขาว่ากินเถอะลองกินดู เพราะมันเขาบอกทีแรกขาเขาเดินเนี่ย ไปชนอะไรมันไม่เจ็บ
ครับ
ตอนหลังก็จะเริ่มบวมแล้วก็เน่า
เน่าไปแล้วอืม
เน่าเป็นเหมือนเลือดเหมือนน้ำหนองไหลออกอะ
ครับ
แล้วมันก็เน่าไปเรื่อยๆเราก็เลยให้เขากิน
อืม
บอกว่าเขาบอกเขาไม่ค่อยมีตังค์ไม่เป็นไรฉันให้กินก่อน
อืม
ผ่อนฉันทีหลัง
ครับ
ก็เลยเขาก็กินไปเดี๋ยวนี้เขาไปได้แล้วค่ะ
ทุกวันนี้เบาหวานหายแผลที่เท้าก็หายเหมือนกัน
หายค่ะ หายค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะ สุดยอดมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่สำเริงเนตรแก้วมากๆครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่